สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพบกับเราสองคนครับในรายการชิมลางตัวอย่างสยอง
สยองครับผม พบกันได้ทุกวันเสาร์
ครับผม
บ่ายสองตรงนะครับผมที่กูทำได้
บ่ายสองครับ
Channel แห่งนี้นะครับผม
แน่นอนครับ เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์เนาะ
ครับผม
ครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีเรื่องราวรักๆใคร่ๆในเน็ต
ข่าวคราวข่าวคราวของความรัก
อ่าใช่
ดารา ตั้งแต่ดาราสาว
ทอทอกับปอ
มันมีมันยาวมาเลยแต่ดาราสาวกับ
<laughs> อ่า ครับ
หนุ่ม Honda Wave
อ่า
เออนะครับผม
ใช่ครับผม
ก็ยาวมาเรื่อยตอนนี้ก็มีน้องปอกับน้องทอทออีกครับผมนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
เน็ตไอดอลชื่อดัง
ใช่ครับดังนั้นครับเพื่อเป็นการเรียกว่า
อ่าครับผม เฉลิมฉลองความรัก
เฉลิมฉลองความรัก
อันสมหวัง
ถูกต้องครับ
ครับผม
ตัวชิมลางตัวอย่างสยองครับ เราเลือกหนังสยองขวัญมาเกี่ยวกับวาเลนไทน์มาเลย
ครับ ครับผมเกี่ยวกับความรักไม่ใช่เกี่ยวกับความรักความรักที่รักมาก
ครับ ใช่ ครับ รักมาก
รัก รักกันถ้าเป็นพูดกันแบบว่าภาษาวัยรุ่นบอกว่ารักกันปานจะแหกตูดดม
ครับ ใช่ครับผมแต่ล้างตูดด้วยนะ
ครับผม อ่าครับผมไปดูกันครับว่ามันรักกันขนาดไหนครับผม
<laughs> ครับผม
Will you go to the dance with me?
I'm going with Holly. Guess who asked me to the dance?
Tell me, who is she?
I'll never tell.
Love her.
Pretty as a picture.
Love scar. What are you looking at? Bring the hammer, Daddy.
We can hear you. This year's Queen of the Dance is Lola Stone.
I really learned a lot, really learned a lot. There is. Love is like a flame, burns you. It boils your brains and turns you into one of them.
Say happy.
Happy. Love her. Love her.
ครับ
เอาเหรอ
ครับ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยแต่กลัวจริงๆเนี่ยเวลาด่าพี่แบบ
ครับ เหรอ
เกาะเกาะพนักเลยอ่ะเกาะพนักเลย
เออ ครับนี่แหละครับคือภาพยนตร์เรื่อง
โอ้
The Loved One
ครับผม
หรือว่าในชมรมคนรักหนังสยองขวัญในบ่อน้ำเนี่ย
อ่ะฮะ
คุณแอดมินบอกว่า
อ่ะ
ชื่อไทยนี่คล้ายๆว่าถ้าไม่รักกูมึงตาย
อืมครับผม อ่ะฮะ
อ่า เรื่องราวเป็นไงพี่
ก็คือ เรื่องเนี้ยเคย sadaos เคยแนะนำมาแล้วนานแล้วนะฮะก็คือเป็นเรื่องของแบบว่าผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะนะน้องอวบๆนั่นน่ะ
อ่า ครับครับครับ
ไปชอบผู้ชายที่หน้าตาเหมือนเจสซี่ไอเซนเบิร์กนี่แหละเออปิ๊งอยู่ปิ๊งอยู่แต่ผู้ชายเขามีแฟนแล้วไง
อ่า ครับ อ่า
ทีนี้ก็จะน่าน่าจะมีงาน prom มีอะไรประมาณอย่างนั้นก็เลยชวนผู้ชายไป
ครับ
ก็คือคนก็มีแฟนแล้วก็จะไปกับก็ต้องไปกับแฟนใช่ไหม
อ่าใช่
ก็เลยบอกก็เลยตอบปฏิเสธไปแล้วปฏิเสธไม่ใช่ปฏิเสธแบบแย่ๆบอกเอ้ย
ครับ
อีอ้วนไปเนี่ยไม่ใช่นะต้องปฏิเสธแบบสุภาพเออดีๆด้วยแหละ
อ่า สุภาพหน่อย ใช่ครับ
แต่น้องเขารักรักลึกไง
อยากได้อยากได้อยากได้
อยากได้ตอนนี้คืออยากได้
ครับ
อยากได้อยากเอาว่างั้นเถอะเออครับผมก็เลยร่วมมือกับพ่อ
อ่าครับผม ครับ
ซึ่งเห็นดีเห็นงามกับลูกสาวน่าจะรักลูกสาวนะน่าจะรักสาวมาก
ใช่ ใช่ ก็เลย
จับผู้ชายไป
จับผู้ชายไป
ครับผม
ใช่ครับ
และหาวิธีที่ให้อยู่กับลูกสาวตัวเองให้นานที่สุด
ใช่ครับก็ดูจากตัวอย่างนะ
อ่า
วิธีที่การให้อยู่กับลูกสาวคือหนึ่งคืออะไรนะ
อะตอกตะปูติดกับหอกพื้นเรื่องโหครับนะ
ตอกดูติดกับเท้า <laughs> ครับผมแล้วก็การทรมานต่างๆซึ่งอยากให้ลูกสาวมีความสุขซึ่ง
แล้วก็ อ่า ก็
ทั้งลูกทั้งพ่อก็จิตทั้งคู่
น่าจะจิตครับคนดีๆไม่ทำกันหรอกครับแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ครับผม
ครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับ
เป็นภาพยนตร์ในปีสองพันเก้า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอนปีสองพันเก้าที่ที่ที่ฉายนะก็ได้รับคำชมมากว่าเป็นหนังที่แบบว่าเร้าอารมณ์แล้วก็มีแบบเรื่องของความสยองขวัญเขย่าวขวัญนะที่นำเสนอมาได้ดีด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ครับผมดูจากรางวัล
จากตัวอย่างนี้ก็ได้นะ
เออ
ตัวอย่างนี้มีลูกเล่นมีอะไรเยอะดีนะเออครับผม
ใช่ครับแล้วและคือบ้านเราไม่รู้ว่ามีซับไทยหรือเปล่านะแต่ว่า
อือฮึ ฮะ
เพราะว่ามันหนังหนังมานานแล้วผมว่าน่าจะมีแหละ
ครับผมไม่รู้มีใครซื้อเข้ามาฉายเหมือนกันไม่อยากอยาก
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่า
ฮะ
การันตีด้วยรางวัลมากมายถ้าดูจากตัวอย่างเมื่อกี้นะ
ครับโอ้นี่โหมีเทศกาลในเทศกาลต่างๆก็อันสุดท้ายนี่รางวัลใหญ่เลยนะ
ใช่ ใช่ ครับ
เป็นหนังอะไรแบบ Midnight Madness คือคือเทศกาลหนังโตรอนโตเนี่ยมันจะมีแบบว่าหนังแบบหนังพวกนี้จะเข้าฉายหลังเที่ยงคืน
อ่า ครับ
ก็จะเป็นหนังเรื่องที่เป็นเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมในปีนั้น
ใช่ครับ
นะครับผม
นี่แหละครับนี่คือรายละเอียดของเรื่อง The Loved One และความเห็นของเรานะครับ
ครับผม
โอเคครับมาเข้าคอนเซปต์ครับ
ครับ
หากภาพยนตร์เรื่อง The Loved One เข้าฉายในโรงภาพยนตร์บ้านเรา
ครับ
พี่ต้อยจะ
ดูสิ
เพราะ
โอ้โห ขนาดนี้แล้วอะไม่ดูได้ไงล่ะ
แหม แหมตั้งแต่รายการมีคนดูนี่แหม
เออครับผมนะฮะ
ดูเยอะก็ acting เยอะแค่นั้นแหละ
<laughs> ครับผมครับผม
ครับผมครับสำหรับผมนะครับก็ดูครับ
ครับ ครับ อ่า
อย่างนี้ไหมเออ
อ่า เออก็เหมือนทำงานไง
เอาดูนะเออ
ได้เงินเยอะก็ ทำงานเยอะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ
เออถ้าคนดูเยอะเราก็เยอะหน่อยอะไรเงี้ย
ครับสำหรับสำหรับผมครับอย่างที่บอกครับดูครับเพราะว่ามันเป็นพล็อตที่
<laughs> ครับ ครับ
น่าดูนะ
อ่าครับ
เออครับใช่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือพล็อตนี้มัน
เราก็
มันมันเป็นเขาเรียกว่ามันคือความจิตล้วนๆมันไม่ได้มีอะไรนะครับพล็อตมันก็มีแค่นี้คือความอยากได้อยากได้พ่อก็ต้องจัดให้ลูกถูกไหม
อ่า เออ เออ ซึ่งนั่นพล็อตนี้มันเขาเรียกว่าพล็อตสากลนะ
อ่า
เพราะอย่างอวสานโลกสวยก็ประมาณนี้เหมือนกัน
ใช่
ไอ้น็อกน็อกนี่ที่ดูกันเนี่ยที่เรานั่งด่ากันก็เหมือนกัน
ใช่ ก็เหมือนกันแต่ความแตกต่างมันคือความแรงและ
ครับผม ความการนำเสนอเออจังหวงจังหวะการการเนี่ยซึ่งจากที่ดูจากตัวอย่างเนี่ย
มุก อ่า ใช่ครับ
The Loved One เนี่ยผ่านเลย
ครับ ผ่านเลยครับ
ผ่านผ่านนี่คือสอบผ่านนะ
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าผ่านๆไปนะเออต้องต้องแยก่แยะกันนิดหนึ่งครับผมฮะ
อา ใช่ครับโอเคครับหากภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
The Loved One ครับเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครับ
ครับ
เราสองคนมีมติครับที่จะดูครับ
ดู ดูรายการเราจบแล้วนะครับ
ครับอย่าลืมกดติดตามเราด้านบนนะครับ